สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับอ่ะวันนี้ก็ เหมือนเดิมขึ้นเขาเนาะ ขึ้นมา ตีผึ้งนะครับ เอฟ ซี โน่น เอา ขึ้นมาแล้วนะครับ เอฟ ซี อยู่ในป่าโอ้ย ไหนช่างพงอยู่ไหนวะโอ้ช่างพงไปอยู่โน่นนะครับ เอฟ ซี ลักลี่อยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะ
ลักลี่
ลักลี่ อ้าวครับก็โน่นเนาะโอ้ยมันไม่เห็นเนาะ โน่นนะครับกำลัง
ซูมซูมตรงนี้
ฮะ
ซูมได้อยู่
ซูมได้บ่
อืม ตั้งกล้อง ได้ไหม
โอ้เห็นอยู่เห็นแล้ว นี่ครับผึ้งอยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่ามันอยู่ใน พุ่มไม้เนาะ นายพรานกำลังขึ้นนะครับพี่ซี ใกล้จะถึงแล้วแหละ
มุมนี้ไม่ได้ว่ะ เห็นไหม
ไม่เห็นเห็นน้อยเดียวนึง
เห็นไหมมุมนั้นอ่ะ
เห็นนิดนึงนะครับพี่ซีไปไปดูขึ้นไปดูตรงที่ใหม่
มุมนี้ไม่เห็น
เอออยู่ตรงนี้เนาะ เออ มุมนี้ เออมุมนี้เห็นกว่าเนาะครับไทย นายพรานเนาะ นี่ครับ โอ้นะครับพี่ซี นายพรานขึ้นไปอยู่นะครับพี่ซีเนาะโน่นต้นไม้โน่นผึ้งนะครับพี่ซี โอ้โห ใกล้แล้วล่ะครับพี่ซี ยอดเลย อ้าวครับนี่ผึ้ง โน่นนะครับนายพรานขึ้นไปแล้ว เห็นจากควันไฟเนาะ
อ่ะโอเคครับได้มุมนี้มุมเดียว นะครับนายพรานก็ใกล้จะ ถึงมาถึงรังผึ้งแล้วเนาะ
เหลือแค่ไม่กี่เมตรนะครับพี่ซี
ทุกท่าน
ไม่รีบนะครับพี่ซีเนาะ เวลาขึ้นตีผึ้ง รีบไม่ได้นะครับ หนุ่มช่างพงก็
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลุ้นแล้วนะครับพี่ซี
ใกล้ถึงแล้วนะครับ
ลุ้นลุ้น
นี่นายพราน
โอ้ยมือ
ลุกนักลุกนักลุกนักอยู่นะครับตอนนี้
<laughs> นี่ครับเหลือแค่ ประมาณ สองเมตรสามเมตรนะครับพี่ซีเนาะก็จะถึง รังผึ้งแล้ว เจ๋วเลยนะครับพี่ซี ใจร้อนไม่ได้เนาะช่างพงเนาะ
อืม
ต้องค่อยๆขึ้นนะครับพี่ซีนูน เห็นไหมครับ มองไม่เห็นแล้วนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่ามันอยู่สูง
นายพรานถึงแล้วนะครับคือ
แสงไฟไป เดินขึ้นอยู่นะครับพี่ซี ใส่เสื้อสีเขียวเนาะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะ นายพราน เห็นแล้วขึ้นไปแล้ว เอา ขอเสเด้อเจ้าที่เด้อผึ้งรังนี้นะครับพี่ซี โอ้ยเจ๋วเลยนะครับพี่
เกลือนะทุกท่านเนาะ
เขาเรียกว่า ต้นผึ้ง ผึ้งพุ่มครับพี่
พุ่ม
ไม่ใช่ผึ้งต้นเนาะผึ้งพุ่มนะครับอันนี้นี่ มันจะเป็นเครือเนาะ ถ้าผึ้งต้นนี้มันจะเป็นต้นไม้ ไม่มีเครือเนาะ อันนี้มันเป็นเครือนะครับพี่ซี โอ้ ไกลแล้วอีซี
โอ้กว่าจะไปถึงรังผึ้งนี่ก็ยากพอสมควรนะครับ
มันอยากตรงเครือนั่นแหละ
อืม
กลัวกิ่งไม้เนาะกิ่งไม้ที่มันตายนะครับพี่ซีต้องระวังที่สุดเลย อ่าครับก็โอ้ใกล้จะถึงแล้วครับพี่ซี
โอ้อยู่นี่มันแปลนเหรอ
อืมใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับพี่ซี นู่น เห็นบ่
ฮะ
เห็นหรือยัง โอ้ไม่ให้มันตัดให้นายพรานเนาะตัดกิ่งไม้เล็กๆมันออกเนาะ
เออตรงนี้เห็นเนาะตรงนี้
<laughs> เห็นแล้ว
โล่งเลย อืม ถึงรังผึ้งแล้วนะครับพี่น้อง
ถึงแล้ว ไม่รีบรีบไม่ได้นะครับพี่ซีเอาผึ้ง โอ
แม่มัน้แตกแล้วโอ้รังสุดยอด
ยหลังค่ะแม่ หลังขาวเลย
ขาวจั๊วเลย
เอาครับก็ ลุ้นว่าจะได้กี่ขวดเนาะ โอ้ยหลังขาวโอ้ยหัวน้ำขาว
หัวน้ำ
หัวน้ำขาวจั่วเลยปิดปิด
ปิดตาหรือเปล่า หัวน้ำปิดตาหรือเปล่าตรงนี้
ปิดปิด ขาวจั่วเลย
หรอ
หลังก็ขาวปั้วเลยโอ้ย
รังสุดยอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
หัวน้ำก็โอ้ใหญ่เนาะ
อืมหัวน้ำใหญ่
มันซูมเข้าแล้วนะครับพี่ซีแต่มันไม่ถึงเนาะ
ซูมเข้าไปอีกหมดแล้วยังหมดแล้ว
หมดแล้ว นี่ครับ วิธีการตีผึ้งของนายพรานเนาะแถวนี้นะครับพี่ซี
อืม
จะ
โอ้
ไม่รีบ
รังไม่รังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่มันหัวน้ำใหญ่
ใช่ผึ้งผึ้งใส่น้ำเลย
อืม
ถ้าเป็นนายพรานบางคนนี่เขาจะไม่ตีนะครับพี่ซีแบบนี้นะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับเป็นผึ้งเข้าใหม่เข้าใหม่เนาะ
เพิ่งเข้าใหม่วะ
อันนี้มันเป็นผึ้งเก่าแล้วครับพี่ซี
เพิ่งเก่าเพิ่งเก่า
โอ้โอ้โอ้
อะไร
มันสั่น
มันสั่น
มือสั่นแทน
มือสั่น
กล้องก็สั่นด้วย
<laughs> อ่ะพี่น้อง
โอ้ยขาวเลย
โอ้ยสุดยอดพี่น้องซี
ขาวจั๊วโอ้ย
นู่น
โอ้
รังต้มกินเนาะ
ลัง ต้มกินลูกมัน
ต้มกินลูกมันนะครับ
โอ้
ปลาขาวจั๊วเลย
ตรง ตรงบริเวณหัวน้ำผึ้ง มันยังไม่ออกหมดเนาะ
เออแม่มันยังไม่ออก หัวน้ำใหญ่ป่ะ
นี่ พอดังดีนี่ ควันกุ๊บเลยทีนี้ โอ้ใหญ่อยู่น้ำมันนะ โอ้เนาะ
โอ้น้ำใหญ่อยู่
ขีดมันนะ
อืม
นี่ครับ
โอ้ สุดยอดพี่น้อง
โอ้ย สุดยอดเลย ครับก็ หลังนี้ไม่รู้ว่า ถ้าเป็นกิโลสั่งเป็นกิโลไม่รู้ได้กี่กิโลเนาะต้องรอดู
อืม รอดูตอนลงมา
ตอนลงมา ถึงนู่นแหละถึงบ้านนู่นเลยเนาะ
อืม โอ้น้ำใหญ่อยู่
หัวน้ำขาวปั้วเลย ลาดปิ๊กเขาว่า
อ่าเราลาดปิดปิดตา
ปิดตา
น้ำปิดตา
โอ้แม่มันมาแล้วไปไปถอยออกนิดนึง ครับถอยออกนิดนึงเนาะ แม่มันมารบกวนแล้วครับพี่ เอา นี่นะครับพี่ มุมนั้นเห็นชัดเนาะ แต่มุมนี้ไม่เห็นชัดเท่าไหร่เพราะว่า แม่เพิ่งออกมาแล้วนะครับพี่ ปาดลังลงแล้วนะครับพี่ โยนลังลงแล้ว สูไม่เห็นชัดๆเลยนะครับพี่ซีเนาะ
ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ต้องจับจอบเข้ามาดูนะครับพี่ซี โอ้
โอ้โหน้ำสุดยอดเลย
โหน้ำใหญ่เลยนะครับพี่ซี
น้ำปิดตาเลยเนาะ
เออปิดนั่นแล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้ว อ้าวคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ